สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
สวัสดีจ้าป้าลุงไปทุก
มากินข้าวกับ
คนเลยจ้า
คน เดาะอะไรนะ น้องลูกครั้งแรก
กินข้าวกับน้องลุงครั้งแรกว่าบอกเต้ว่า แม่ซื้อบอลลุง
เนี่ย
บง
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่จื้อจนบ่จื้อพี่น้องเลย
น้องลุงก็บ่จื้อเอ้า
ล้นเลยเอา
ดูนี่
เอาเลย กินได้กินได้
เอาตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก็เอามันหยาบตัวนี้ตัวนี้บ่หยาบเออ ตัวนี้ก็หยาบลองกินเบิ่ง บ่เชื่อนะ ลองกินเบิ่ง ลุงตัวนี้บ่หยาบนี่ลุงตัวแดงๆเออเดี๋ยวสะอดเอาให้เอา
เท่ากับเอาตัวแรก
จิ้นแห้งพี่น้องเลยแนวกินกะ ทอดไข่ดาวให้อัน น้องทองน้องลุงกินกะกินชิ้นแห้งกะกินอ้นละตำหมักแตงนำกิน หุงข้าวเจ้าพี่น้อง
อืมแล้วโอ้เคยขักอ่ะ
เขาจะนั่งกินมันยังไง
เฮ็ดบอก
มันหนาแท้
เดี๋ยวเอาเพล
หยาบแม่นบ่ตัวใหญ่น่ะหยาบนี่ ตัวแดงนี่บ่หยาบแม่นบ่ กินกินหลายๆน้องลุง คันกินเบิดนี่เก่งหลายเลยน้องลุงพี่น้อง
กินลายใหญ่ไว้
แต่ที่ ต่อแต่ที่นัดทอดไข่อาหารเกือบเบิดเหลือน้อยเดียว
อ๋อ อ๋อ
พี่ปอเท่าไหร่ปอยังนี่
ปสอง
ปสอง
เมื่อวันจันทร์กับครู
น้องลุงเด้
เมื่อวันจันทร์กับครูแจกแค่แดง
ปสอง
อืม
เออ
ครูให้ใส่แค่แดงตลอด
เยาวชนเนาะ
ตอนนี้7 ปีปสองอันนี้10 ปีปสอง
อีแมวบอกเขาว่า
เนาะมือจะเขาโรงเรียนเนาะ
8 ปี
มือจะเขาโรงเรียนก่อน
ฮะ แม่ว่าอะไรก่อน
เจ้าอ้นเจ้าอ้นแม่เขาบอกแล้วว่าเขา8
นะ
ปีแล้ว
8 ปีละเออ
อืม คนน้อยหน่อยเนาะ
คน
มันหน่อยเอง
อืม
อืม
กินอะไรเอาข้าวใส่น้ำ
เออข่อยเมื่อกี้พี่บอก
โอ้
เล่นกี่
แล้วมันอันไหนมากเมื่อกี้
อืม
เหมือนแดง
ขาดบ่ได้ตัวนี้ขาดบ่ได้อยู่ด้วยกับตัวนี้แหละเมื่อกี้ มันหอมพี่น้องเลย
เขาก็ขายไปได้
เอาบอกเอากินเอา
เขาใส่ได้
ใส่
ได้
เบิ่งเขาใส่ เขาเอาแม็กกี้ใส่ เต็ม แม็กกี้
เก็บทางเขาลง
เยอะกินเยอะ หมดได้
กิน
อันเลย
คืออันลมคือฝนสิตกเนี่ยพี่น้อง
เออ ขัดตาอากาศเอ้าเป็นเวน
กลับมาเลยเย็น
อยู่อันนั้นเนาะอยู่ยังโยนไปอันนั้น ลานบ่
แม่นโอนไปประลาน
บอกไอ้กินนางตากพัดลมอยู่
ตกนักดังเนาะ ได้ยินเนาะ ตกแห้งครับ กินหมดจานพอ บุญหุ่นอ่ะ เมื่อจับ ขอกินเนาะ
หมอมากินตำแตงบ่เชิง กินไผสิหมดอ่ะ
มายังบอกว่าจะได้เลย น้องใส่เรื่องไปอยู่ เขายังบ่ใส่ปากจำเขา ก็เลยเอาเขาใส่ปาก
กินเผ็ดได้เนาะป้าเนาะ เย็นเย็น
มันก็พี่น้องเนาะ บาเต้ได้กินข้าวกับน้องทอง น้องรุ้งครั้งแรกพี่น้อง
เอาพี่น้อง
ไอ้ดอกอะ
ไอ้ดอกตะกี้เบิ่งแต่ยูทูบเบิ่งไอ้ดอก
แล้วเก้เพิ่นเบิ่งแต่น้องทองเบิ่งแต่น้องรุ้งพี่น้อง มันนี่เพิ่นก็มาเฮ็ด YouTube นะ บัดนี้หาก็ได้มาเข้าคลิปนำกัน
แต่เทื่อกินกับเพิ่นกินต่างหากบ่กิน
บ่ได้กินห่วมบ่ได้กินแบบถ่ายคลิปแบบนี้เนาะถือว่าครั้งแรกเนาะพี่น้อง
นำพี่น้อง กินหัว ครั้งแรก เห็นแล้วคนที่หนึ่งเห็นแล้ว
นี่คนที่หนึ่งนี่
คนที่หนึ่ง
ถ้วยที่สองแล้วถ้วยที่สองแล้ว
ข้าวคนน้อยเดียวเนาะ
กินกินกินประมาณ
ถ้วยที่สองแล้วชาวอ้นนะ
เอาไผสิหมดเจ้ากับน้องทองบัดนี้
บ่
บ่ฮู้ว่ะ
เขาก็กินไปเรื่อยไป
กินไปเรื่อยๆเจ้าก็เอ้าพอสิเบิ่งเจ้าสิกินน้อยกินหลายส่ำใด
บ่
มื้ออื่นก็วันอาทิตย์เนาะมื้อฮื้อวันจันทร์ไปโรงเรียนน่ะ
เมื่ออื่นพี่น้องมีข่าวดีเลยมื่ออื่น รอติดตามเหมือนพี่น้อง
มื้อเช้าเจ้าค่ะ
มื่ออื่นพี่น้อง
มันอะไรขึ้นมามันหยาบ
มันหยาบบ่เจ้าอ้นมาแล้วมันหยาบตัวแดงๆนี่บ่หยาบ
แต่อ้นว่าหัวตัวแดงๆนี่มันหยาบ
บ่หยาบ
ไม่เอาเลือกเลย
บ่หยาบตัวดำนี่หยาบมันเป็นชิ้นควายเลยชิ้นงัว อันนี้มันเป็นชิ้นหมูนี่ค่ะ
กินบางอย่าง เรื่องออก ที่ใหม่ เออ ใหม่นั่นหนึ่งได้ รอพังข่าวดีอย่างของเตเต้พี่น้อง
ใครดีหยัง
เตรียมจะเบิ่งสะพาย ข่าวดีพี่น้องข่าวดีข่าวดี รอรุ่นกับมันพี่น้อง
ทองมาตาของหนึ่ง
คือฝนสิตกอยู่
ลุงก็ไปว่าครึ่งหนึ่งแหละ
เนาะ
กินหมูก็กินได้เล็กน้อย
อ้าว กินกินอะไรไอ้ไว้
อิ่มแล้ว
ยัง
เออเพิ่นบอกกินจีนงัว
อืม
มันยาก
บอสสิ่งใดพอสิ่งใด
เออบ่มันคือดำจ้ะ
นี่เด็ดเด็ด บอส
บ่เอา
มันดำเลยเพิ่นบ่เอา
พอเนี่ยบวกหนึ่ง
หาคนมาที่สอง <laughs> คนมาที่สอง
คนที่สอง แต่ไฟนอลดีได้ที่สาม
บวกหนึ่งน้อยนิดนึงนิดนึงเออเยี่ยมสัญญาพอดี
ที่สี่ที่สาม
น้องนัดทำบ่ออกมาเบิ่งเลยพี่น้องเพิ่นย่านหิว <laughs> ลดหุ่นด้วยพี่น้องน้องนัด
ตาก็บอกกิน นี่เลยเห็นได้
ไปต่อตั้งนานแหลมเป็นมูกระทะหาไปนั้นแล้วมองไทยมองไทย
<laughs> กินหมูกระทะ ตอนกินหมูกระทะเออนัดแล้วย้อมใจย้อมใจนะคะ
อาหารหมักเนาะ
แนวหมักพี่น้องบอกว่าไป
ทางปากเริ่ม
อันนี้มันเป็นชิ้นงัวพี่น้องเลยเด็กๆเพิ่นก็กินกับหยาบเด้อพี่น้องเด้อ กินหยาบเวลากิน
มีแต่เอาชิ้นเนี่ยเป็นหมูเนาะ เป็นอย่างหมูเนาะ
มีหมูอันนี้ค่ะ กินหมู กินเมดเด้อกินเมดเด้อเด็กๆเด้อ
แสนรางวัลเลย
หารางวัลบ่ไปซื้อไอติมบ่
เออเจไอติม
ไปซื้อกระแลมมาให้
ได้อันนึง เขาบอกขึ้นกระยำเขาขึ้นกระยำบอก
เป็นอย่างขนมละได้
ตั้งงานคอแดง
เออ โอ้ดีแท้
ให้เป็นเยาวชนคือบัตรยินว่าเป็นเยาวชนได้เอ็นคอแดงบ่
ไข่แดง
เออเยาวชนเป็นน้องเอ็น
ไผ่แดงเหรอแพรแดง
เป็นนักเรียน
มาเตี๋ยแล้วว่าคอแดง
แพแดงแพแดงอันนี้เยาวชนเนี่ยครับพี่
นะ ก็เคยผูก
เคยเป็นอันนั้นนะคณะหอได้ก่อน
อืม
อันนี้เลยปวดปหา
ตอนยังน้อยวะ
คณะหอ เออตอน เรียนปหา เป็นคณะหอได้คอยนี่
อืมหลานเพิ่นอืม
เบิ่ง
เบิ่งมาแล้วเบิ่ง
เคยเป็นคณะห้องขี้โมเนาะลูกเนาะ
สองปีหนึ่งปีหนึ่ง
เขาจำเหรอ
คือเมื่อกับพี่น้องน้องลุงก็เก่งๆเลยพี่น้อง อ้นตักสับห้องอ้นผมจานบางอย่าง คือว่าเข้ม
กินน้ำจะน้ำ แล้วกินข้าวก่อนกินน้ำ
ก็ได้แค่
เอาไปเลยแค่นะมันเป็น เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม น้องรุ้งกับน้องเมฆพี่น้อง น้อง
ข้าวเต็มปาก
ข้าวยังเต็มปาก อ้นมหาไซเด้อพี่น้องเด้อ เตเต้ สะหวันนะเขตพี่น้อง
ต่อ ต่อ
บ๊ายบาย
น้องนัท PKS นะเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง
บาย